สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงฤดูหนาวของประเทศเยอรมันนะคะ ฤดูหนาวของประเทศเยอรมัน วันที่มีแดดแรงมากค่ะ วันนี้มีแดดแรงมากเลย ทำให้ท้องฟ้าในเวลา 4 โมงเย็นบ่าย 4 โมงนะคะ ออกมาเป็นสีสันสวยงาม อย่างที่เห็นกันอยู่นี้นะคะ วันนี้ขับรถพาเพื่อนๆ ชมบรรยากาศ ที่มีแต่แสงอาทิตย์แรงมาก แต่ปกคลุมไปด้วยเมฆที่มืดครึ้มนะคะ แดดกับเมฆพยายาม ที่จะออกมาให้เราได้ชมกันนะคะ ขับรถพาเพื่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นท้องฟ้าที่มีสีฟ้าๆแล้วมีหมอก มีเมฆที่สีเทาเข้ม มีแสงอาทิตย์สีส้มสีเหลือง ต้นไม้ที่ไม่มีใบนะคะ ตามพื้น ข้างทางหรือบนถนน ก็จะเห็นหมอกปกคลุมนะคะ เพื่อนๆชมไปค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามมากเลย บรรยากาศแบบนี้เราไม่ได้เห็นกันได้บ่อยนะคะ ก่อนหน้านี้ ฝนตกปรอยๆมา1อาทิตย์ค่ะ แล้วก่อนที่ฝนตกปรอยๆมา1อาทิตย์นี้นะคะ หิมะตกหนักมากค่ะ ในท้องถนนจะสีขาวหมด ข้างทางก็จะเป็นหิมะขาวหมด บนยอดเขายิ่งมีหิมะปกคลุมขาวไปหมดเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่แดดออกมาให้เราได้ชื่นชม1วันค่ะ เราก็เลยรีบขับรถออกมาเก็บภาพบรรยากาศ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เพื่อนๆเห็นหมอกที่พื้นถนนไหมคะ อากาศวันนี้นะคะ ประมาณ ช่วงนี้ประมาณสัก 5 องศาค่ะ แต่ช่วงบ่ายโมง บ่าย 2 โมง อากาศประมาณ 7 องศานะคะ วันนี้อากาศอบอุ่นมากค่ะ ไม่หนาวมากนะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ความมหัศจรรย์ ความสวยงาม ที่แตกต่างกันไปในแต่ละฤดูนะคะ ฤดูร้อนก็จะมีบรรยากาศสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้ฤดูหนาว ก็จะมีบรรยากาศแต่ละวันแตกต่างไปให้เราได้ชมกันนะคะ เพื่อนๆชอบบรรยากาศสีสันที่ธรรมชาติ แต่งเติมให้เราได้ชมวันนี้ไหมคะ มีทั้งแดดที่สีส้ม สีเหลือง ผสมกับเมฆสีเทาเข้ม ท้องฟ้าสีฟ้านะคะ ตามพื้นถนนหรือสองข้างทาง บางช่วงก็จะมีหมอกปกคลุมขึ้นมาขาว หวังว่าเพื่อนๆได้ชมบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆ กับการที่มานั่งรถชมบรรยากาศกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆชมบรรยากาศสวยๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เรากำลังขับรถกลับบ้าน ใกล้ๆจะถึงบ้านเราแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุข ขอบคุณเพื่อนๆ และสวัสดีค่ะ